ขณะนี้เวลา หกนาฬิกา หรือว่าหกโมงเช้านะครับ บรรยากาศแบบดีๆเลย เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว เส้นทางเดิมๆครับที่ปั่นก็จะประมาณนี้เลย เป็นอะไรที่ชอบชอบประมาณนี้ ชอบใครชอบมันชอบของผม แล้วก็จะปั่นไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเราสวัสดีครับประชาชนทุกคนเลยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้เหมือนเดิม เป็นเวลาที่ออกกำลังกายอย่างที่บอกว่าพยายามจะทำให้มันได้สัก หกสิบถึงเก้าสิบนาทีต่อวัน มันจะเป็นการเอ่อออกกำลังกายเพื่อที่ว่า หนึ่งเพื่อสุขภาพ สองได้สูดอากาศแจ่มใสยามเช้ามันก็คงจะดีไม่ใช่น้อยๆด้านปลายฟ้าถนนนะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทางแลนดิ้งสนามบินสุวรรณภูมิ สำหรับผมก็เหมือนเดิมครับ มากับจักรยานคู่ใจของผมไปครับเดี๋ยวมุ่งหน้ามุ่งหน้าเพื่อที่ว่าจะไปดูปลายทางที่เราจะออกกำลังกายกันวันนี้ไปกันครับ สวยไหมครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่น่าจะคืออันนี้ดอกดอกทองอุไรนะครับดอกทองอุไร ดอกทองอุไร ออกดอกในฤดูหนาว สีเหลืองสวยงามส่วนอาคารหรือตึกด้านหน้านั้นก็จะเป็นเอ่ออาคารของโรงเรียนปทุมคงคา อะไรนะปทุมคงคาสมุทรปราการนะฮะป้ายใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นในรอบในรอบเส้นนี้เอ่อวิ่งรอบเส้นของอาเซีย มาถึงปทุมคงคาจากบ้านออกมาเนี่ย ตรงนี้ สามจุดเจ็ด กิโลและจะวิ่งออกไปจากปทุมคงคากลับไปทางบ้านอีกในที่ทางหนึ่งอีก สี่จุดสาม กิโล รวมๆแล้วเส้นนี้ก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล แต่ผมจะใช้วิธีการปั่นปั่นสองรอบ ปั่นสองรอบมันก็จะ เอ่ออะไรนะสองรอบก็จะได้แบบ พอดีพอดีอันนี้เป็นคลองข้างโรงเรียนปทุมคงคา เจ็ดถึงแปดกิโลถ้าสองรอบก็จะตกอยู่ประมาณ เอ่อสองรอบ เจ็ดสองสิบสี่ประมาณสิบสามสิบสี่กิโลได้ก็โอเค ไปกันต่อ นี่คือพิกัดหน้าโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ก็จะปั่นผ่านตรงนี้ทุกวัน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  โน่ รถเมล์กำลังจะออกไปทางสู่ถนนหลักคือถนน แพร่กษาถนนแพร่กษานี่จะ อยู่ระหว่างกลางถนนเทพารักษ์ กับถนน สุขุมวิทสายเก่า ถ้าทะลุออกไป ถนนแพร่กษาข้ามไปก็จะเป็น เอ่อ นิคมอุตสาหกรรมบางปู เซเว่นก็มีนะปั่นมาเหนื่อยแต่ว่าคงไม่กินหรอก เพราะเพิ่งจะได้แค่ครึ่งทาง สี่กิโลกว่าเอง ไปเรื่อยๆสี่กิโลกว่า อาจจะเป็นสี่กิโลที่ทรมาน กับรถคู่ใจของฉัน นู่นเลยครับเดี๋ยวปลายทาง ปลายทางไปโผล่ที่ เอ่อปากทางถนนแพร่กษาแล้วเจอกันตรงนั้นครับ ก่อนจะโผล่ถึงปลายทางนะครับก็ดูระหว่างทาง ระหว่างทางลิ้นห้อย ลิ้นห้อยไปก่อน ลิ้นห้อยยาวๆไปค่อยไปโผล่ ปลายทางถนนแพร่กษา ไปเรื่อยๆครับไม่ซีเรียส ครบสักสิบกิโลมาแล้วก็หยุดแล้วก็ค่อยไป เอ็กซ์ไซส์ตาม จุดออกกำลังกายหน้าหมู่บ้านเหมือนเดิม หมู่บ้านนครทองซิตี้ คือหมู่บ้านที่ผมพักพิงแล้วก็เป็นห้องถ่ายทำคลิปต่างๆที่ทำลงไปเป็นสตูดิโอ Taaya Rerun ฐานทัพของผมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะตรงนี้เราตามรถเมล์ไปเรื่อยๆ โอ้โหเสียงรถเมล์นี่ขนาดเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับ พอได้โอกาสแล้วยิงยาววิ่งหนีเลยนะครับรถเมล์เนี่ยไม่ได้รอเลย เผื่อจะตามไปขึ้นทำไงวะเนี่ย รอด้วยเฮลมีเพื่อน เอาละครับ ตอนนี้ก็ นู่นซุ้มประตูด้านหน้าก็คือ ทางออกมุ่งหน้าสู่ถนนแพร่กษาซึ่งเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ วนไปยังหมู่บ้านนครทองซิตี้ ฐานทัพของผม แล้วก็เราก็จะไปฟิตตรงนั้นต่อ รถเยอะครับเดี๋ยววางสักครู่ มาครับไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนแพร่กษา จากตรงนี้ไปถึงบ้านก็น่าจะใช้ เวลาอีกประมาณสักสิบนาทีในการปั่น ก็จะไปถึงจุดสำหรับ เอ่อ การออกกำลังกาย ตามจุดต่างๆของสวนสุขภาพหน้าหมู่บ้านนะครับ อีกสิบนาที ไปเรื่อยๆเหงื่อกำลังมา โอเคครับ ว่ากันไปเดี๋ยวเจอ ครับวนเวียนมาเข้าสู่รอบที่สอง จะเห็นได้ว่า ฟ้าสว่างขึ้นแล้วนู่นเลย เป็นยังไงครับหลังจากที่ฟ้าสว่างขึ้นฝูงนกเริ่มออกโบยบิน เรือบินกำลังจะ landing สู่สนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหฝูงนกมาสวยครับ สุดยอด นู่นสุดเครื่องบินเรากำลังนู่นแล้ว ฝั่งซ้ายมือของผมก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับซึ่งกำลังเครื่องก็จะลงตรงนั้น ส่วนด้านขวายิงยาวไปทางนู้น ก็จะเป็นทิศทางของ เอ่อติดอ่าวไทย อ่าวไทยครับอ่าวไทย อ่าวไทยหรือว่าเอ่อโซนนิคมอุตสาหกรรมบางปูออกไปทางนั้นนะครับ ผ่านข้างทางสวยๆก็ เจออะไรดีๆก็นำมาฝากครับดอกทองอุไรของเราสวยครับสวย ทิ้งไม่ได้กับ จักรยานคู่ใจของผม ฟูจิคันนี้ นู่นเลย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  สิบกิโลเมตรผ่านมา จะมุ่งหน้าเข้าสู่ สองกิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะถึง สวนสุขภาพหน้าหมู่บ้าน ครับผมจะเข้าตรงนี้ทางเข้า โรงงานแอร์อิมิเนนต์นะครับ นี่ครับ สองกิโลเมตรสุดท้ายหรือว่า สองพัน เมตร ถ้าเดินก็เอาเรื่องอยู่ นู่นครับจะอยู่ตรงประมาณ เสาสูงนู่น สองกิโลเมตรสุดท้ายตรงนี้ จะเห็นได้ว่ารถจะไม่ค่อยมี แสงอาทิตย์นี้อ๋อจัดจ้านดีครับ สวยครับสวย เดินหน้าต่อไป นี่ครับ หมด สองกิโลเมตรสุดท้าย ปั่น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 สองขาปั่นหิวหิว <laughs> เอาเรื่องนะสวยครับสวยแสงอาทิตย์ทางโน้น ไม่แน่ใจว่าจะย้อนแสงหรือเปล่านะ แสงดีครับแสงดี มีดอกทองอุไรสองข้างทางตามไรไปเรื่อยๆสวยงามครับสวยงามบรรยากาศดี เอาแล้วเหลือหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายแล้วจะปักหมุดเข้าสวนสุขภาพ ไปเจอกัน มาแล้วครับถึงเป้าหมายแล้ว สวนสุขภาพที่เดิมพิกัดเดิม จะประมาณนี้ ซ้ายทีขวาทีก็จะเข้าสู่พิกัดที่เราต้องการ อ่า พาท่าน กลับเข้ามาพบกับ กิจกรรมกลางแจ้ง outdoor หลังจากที่เราใช้เวลาไปปั่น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 มาพอสมควรด้วยระยะทาง ประมาณ สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาปั่นประมาณ เอ่อ สี่สิบห้า นาทีได้ สี่สิบห้า นาทีหลังจากนั้นก็นี่เลยมา ออกกำลังกาย ฟิตเนสกลางแจ้งฟรีๆของเราหน้าหมู่บ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลมจะแรงก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนสในห้องแอร์ หรือฟิตเนสลู่วิ่ง เนี่ยอยากวิ่งก็วิ่งตามลู่ข้างถนนอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องหาสาระ หาแต่เหงื่อที่เราต้องการให้มันออกมาจากร่างกายของเรา ประมาณนี้ ปั่นมาก็พูดมาก คอแห้งเหลือเกินครับ แห้งจริงๆ ซึ่งปกติเออก็จะปั่นตั้งใจใจปุ๊บมันก็จะปั่นมาเสร็จปุ๊บ ก็มานั่ง outdoor ตรงนี้ ไปเรื่อยๆ ส่วนมากจะอยู่ตรงสนามตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีได้ครับ ให้มันรวมๆแล้วตกอยู่ที่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงสิบ ชั่วโมงยี่ หรือชั่วโมงสามสิบนาที อะไรประมาณเนี้ย เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณตรงนี้ ขึ้นอยู่กับวันไหน แดดฟ้าลมฝน ถ้าแดดมากแดดแรง ผมก็จะ เอ่อ เพลาๆปล่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่า <coughs> ไม่ค่อยจะมีแดดไปเรื่อยๆของผม นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยเปื่อย พึบพับ พึบพับ มันก็คล้ายๆกับซิทอัพนะครับ แต่ว่ามันมีเครื่องทุ่นแรงช่วย เริ่มจากยังไม่ต้องเอาขาขึ้นยืดให้สุดตัว หลังจากนั้นผ่านไปสักหนึ่งร้อยครั้ง เราก็ค่อยเอาขาขึ้นเหยียบ แล้วยืดตัวให้มันสุดๆลงมา มันก็เหมือนกับซิทอัพดีๆนี่เองครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องมือที่แบบเออในฟิตเนสอะไรต่างๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะต่อต้านฟิตเนสนะครับ มันคนละเรื่องกัน ฟิตเนสก็คือฟิตเนส นั่นคือ ธุรกิจของเขา ธุรกิจของ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาออกกำลังกายและไม่มีสถานที่ ก็มีความจำเป็นจะต้องไปอยู่ในฟิตเนส อย่าใช้คำว่าไปอยู่ใน เออ เขาอยากออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ว่า ไม่มีสถานที่หลังจากนั่งทำงานในออฟฟิศจำเจเสร็จ อืม ก็อยากจะออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง วันละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ต้องหาเวลาที่จะทำการออกกำลังกายเรียกเหงื่อเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มองว่า เออ มัน มัน มันก็ให้ความสำคัญนะ บางคนนั่งทำงานทั้งวี่ทั้งวัน เช้ายันเย็น เช้าตอกบัตร เย็นตอกบัตร จะนั่งกลับบ้านเลยก็ใช่เรื่อง เขาก็เออ ใกล้ๆที่ทำงาน ใกล้ๆออฟฟิศ มีฟิตเนส เขาก็ไปยืดเส้นยืดสายยืดเหงื่อไป เรื่อยเปื่อย มันก็ ดีนะครับ หนึ่งเพื่อสุขภาพเอง ไม่ใช่ไปนั่งหลัง หลังกดหลังแข็งทำงานทุกวันจนแบบ ลุกจะเดินไม่ได้ ปวดแข้งปวดขาปวดตัว น้ำหนักขึ้นหรือเปล่า ฉันนั่งทำงานทำไมน้ำหนักมันขึ้นนะหรือเปล่า ตามนั้นครับ เดี๋ยวเจอกัน เอาละครับสำหรับภารกิจ เรียกเหงื่อในวันนี้ ผมใช้เวลาตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึงณตอนนี้ ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที หรือแปดสิบนาทีนี่เองนะครับสำหรับวันนี้ ก็ได้เหงื่อพอสมควรเชียว กับเจ้า จักรยานฟูจิคู่ใจของผม แล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้ คลิปนี้ ขออนุญาต ลาไปก่อนเลยนะครับยังไงถ้ายังไงรบกวนฝากติดตามช่องด้วยนะครับ Taaya Rerun จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาไม่ซ้ำไม่เหมือนเดิมไปเรื่อยเปื่อยจนกว่าจะใช่สิ่งที่ใช่ก็จะต้องใช่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ